ก็สวัสดีตอนเช้าๆนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องการทำ ยูทูบ ของผมนะครับ ก็ผมไม่ได้ทำ ยูทูบ มานานแล้วนะครับ ก็ไม่ค่อยได้ทำเลยแหละ เพราะพอดีผมไปทำงานมา แต่ผมยังอยากจะทำ ยูทูบ ต่ออยู่นะครับ ก็ตั้งใจว่าจะทำต่อต่อไปนะครับ เพราะเพราะผมว่าผมรักใน ยูทูบ นะครับ ผมรักใน ผมคิดว่าอยากจะไปทำอย่างอื่นอยู่นะครับ อย่างเช่นพวก TikTok Facebook อะไรเงี้ย แต่ผมไม่ใช่แนวนะครับ ก็เลยตั้งใจว่าจะจะลงคลิปบ่อยๆนะครับ หลังจากนี้ไปนะฝากถึงผู้ติดตามทุกคนนะครับ ที่คอยให้กำลังใจคอยติดตามผมมาตลอดนะครับ ซึ่งผมทำ ยูทูบ มานี่ก็ประมาณ อ่า สี่ห้าปีแล้วนะ น่าจะได้เกือบห้าปีแล้ว สี่ปีแล้วนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ ก็คนติดตามไม่เยอะหรอกครับ แต่ว่าผมก็ชอบในการทำ ยูทูบ นะครับ มันเป็นตัวตนของเรา ก็เพราะว่ามันเป็นพื้นที่ที่ผมรู้สึกว่าผมทำแล้วมันมันใช่นะครับ มันมีความสุขกับการที่ผมได้ทำคลิป มันอาจจะมีคนดูบ้าง ไม่มีคนดูบ้าง ก็ ก็ไม่ได้เป็นไรครับ ก็มาดูบรรยากาศตอนเช้าด้วยนะครับ ไอไอตัวนี้ผมก็ยังอยู่นะครับ ที่ออกกำลังกาย ที่เป็นที่ผมทำขึ้นมาเองนะครับ ทุกคน ก็ตื่นเช้าๆมา ผมก็นึกออกได้ว่าอยากจะทำคลิปนะครับ ก็เลยอยากจะมาคุยกันกับทุกคนนะครับ เผื่อมีใครจะเข้ามาดูนะ ตื่นเช้ามาก็ ดูบรรยากาศตามทุ่งนาครับ การที่ไปทำงาน การที่ไปทำงานแล้วก็มีเงินอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็ มันก็ได้แหละครับ แต่ว่ามันไม่ค่อยจะมีความสุขเท่ากับการที่เราจะมาทำ ยูทูบ นะครับ ผม ผมรักใน ยูทูบ มากเลยนะครับ แต่ก็ไม่ใช่เป็นคนที่ทำแล้วคนเยอะ คนดูเยอะขนาดนั้น ก็ค่อยๆทำไปนะครับ ก็ คือเราทำแล้วมันมีความสุขเราก็ทำไปเลยนะครับ มัน มันเป็นความตั้งใจที่ เอ่อ ผมอยากจะทำ ทำอีกนะครับ มันอาจจะยากลำบากนิดนึงก็ไม่เป็นไรนะครับ วันนี้ตื่นเช้ามาผมก็ ไม่รู้จะถ่ายอะไรนะครับ ก็ ก็ ผมจะทำการต้มไข่นะครับ กินนะตอนเช้า ไข่ต้ม นี่ก็เป็นไข่ ไข่ต้มนะครับ ตอนเช้าๆมาผมจะ ชอบทานไข่ต้ม เป็นประจำเกือบทุกวันนะครับ ก็ตอนเช้ามาก็จะ แบบประมาณนี้นะครับ แล้วก็ดื่มกาแฟนะครับ ชงกาแฟกิน ชีวิตแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันนะ บางคนก็มีงานมีการทำก็ไปทำงานตอนเช้านะครับ ส่วนผมก็เป็นประเภทแบบว่าอิสระหน่อยนะครับ ตอนไปทำงานก็ไปแบบ อิสระหน่อยครับ เป็นงานแบบรับเหมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็เลย ตัดสินใจว่าจะกลับมาทำ ยูทูป จริงจังอีกครั้งหนึ่งนะครับ จะทำทำนองแบบคลิปยาวนะครับ หวังว่าการทำครั้งนี้ครั้งต่อไปของผม จะมีคน ดูนะ <laughs> หรืออาจจะไม่มีคนดูก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ผมก็ยืนยันที่จะทำต่อนะครับ วันนี้ก็เป็นวัน พฤหัสนะครับ ก็บางทีก็หลายๆคนนะครับ ก็เลิกทำ ยูทูป ไปก็มีนะ เท่าที่ผมเห็น ที่ผมติดตามเขา แล้วก็เขาติดตามผมอะไรเงี้ยนะครับ ผมก็เข้าไปดู เอ่อต่างๆนะ บางคนช่องใหญ่ๆก็เลิกทำไปก็มี บางคนก็ยังทำอยู่ก็มีนะครับ เขาอาจจะไปทำที่อื่นบ้าง อะไรอย่างนี้นะครับ ผมก็ ผมก็ยังรักใน ยูทูป อยู่นะครับ คือมัน ทำ ยูทูป มันมีความเป็นอิสระนะครับ เราอยากแสดงอะไรก็ได้ เราอยากทำอะไร ทำคลิปอะไรออกมาก็ได้นะครับ มัน เราอยากจะมาระบายอะไรลง ในช่องก็ได้นะครับ คือ ยูทูบ นี่มัน มันจะมีเป็นตัวตนของ ยูทูบ อย่างชัดเจนเลยนะครับ บางคนอาจจะชอบไปทำคลิปสั้นอะไรประมาณนี้นะครับ แต่มัน มันคนละแนวกับ ยูทูบ นะครับ ยูทูบ มัน มันเหมาะสำหรับคนที่เขามาติดตามเราดูเราจริงๆนะครับ ที่คนที่ชอบเป็นตัวตนของเราจริงๆนะ คนที่เขาดูเขาจะ เอ่อ ไม่ ไม่เหมือนกันนะครับ แล้วแต่กระแสนะ ผมก็เห็นเหตุการณ์อะไรต่างๆมาเยอะแยะนะครับ วันนี้ผมก็อัดคลิปวันวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนะครับ สองห้าหกแปด ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ วันนี้ ผมเป็นคนหนึ่งนะครับที่เป็นคนชอบ เอ่อ ออกกำลังกายด้วยนะครับ อย่างเช่น การปั่นจักรยานอะไรเงี้ยนะครับ เป็นงานอดิเรกอย่างหนึ่งนะ ตื่นเช้ามาก็ เอ่อ กินกาแฟนะครับ ทำกับข้าวนะครับ แล้วก็หาเวลาไปทำคลิปนะครับ ผมจะวางแผนไว้อย่างนั้นนะครับ หลังจากนี้ไปนะ ก็วันนี้ก็จะมีการไปถ่าย ถ่ายคลิปอยู่นะครับ เดี๋ยวคอยติดตามดูแล้วกันนะครับ คลิปนี้ก็จะมาพูดถึงการทำ ยูทูบ ของผมนะครับ ว่าต่อไปว่าผมจะทำอะไรบ้างนะครับ ก็อยากจะเอามาลงบ้างนะครับ คือผมไม่ได้ลงคลิปช่วงหนึ่งก็เกือบปีก็มีนะครับ <laughs> มันไม่มีเวลาทำเลยนะครับ ถ้าเราไปทำงานอะไรเงี้ย มีงานทำก็ไม่ได้ทำเลยนะครับ ก็คอยติดตามดูกันนะครับ แล้วคลิปต่อไปค่อยเจอกันอีกนะครับ สวัสดีนะครับ